ความดีแก้ความผิด คนที่ทำดีมาตลอดชีวิต เมื่อทำความผิด ควรใช้หลักธรรมใดในการเยียวยาจิตใจ การทำความดีมาตลอดชีวิต ขอให้นึกถึงพระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นตัวอย่าง ท่านทำดีจนบรรลุพระอรหันต์ แต่ว่ากรรมเก่าอดีตชาติมันตามมา เป็นเหตุให้โจรอาฆาตท่าน เข้าไปทำร้ายท่านสองครั้ง ท่านก็หายตัวได้ แต่ในที่สุดท่านก็มาระลึกถึงกรรม มองเห็นอดีตกรรมของตน อ๋อ นี่มันเป็นเรื่องกรรมเก่าของเรา จบชาตินี้แล้วก็ขอให้จบกันไป ท่านก็ยอมรับกรรมนั้น สำหรับเราทำดีมาตลอดชีวิต แล้วมาทำผิดครั้งเดียว เสียหายชื่อเสียง เราอาจจะอุปทานเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้ว่า เสียมาก เสียหายย่อยยับเยินจนไม่มีทางแก้ได้แล้ว แต่ถ้าเราตั้งใจทำดี ทำได้ ความดีที่ว่าดี และโลกนิยมว่าดี สังคมยอมรับว่าดี ทำไปเถอะ สิ่งที่ดีจะค่อยมาต่อกันได้ แต่ถ้าเราหมดอาลัยตายอยาก เราเสียหายครั้งนี้ เสียยับเยิน ไม่มีทางแก้ได้แล้ว เราก็หมดกำลังใจ เหมือนกับเชือกมันขาด เราต้องต่อ ไม่ใช่ปล่อยให้มันขาดสะบั้น แล้วไปนับหนึ่งใหม่ เอาของเก่ามาต่อกับของใหม่ เอาสิ่งที่มันขาด ทำปมให้แน่นให้แข็ง เรียกว่าลบความเสื่อมเสียนั้นก็เป็นได้ มีบางท่านเคยเจอคดีล้มละลาย เมื่อก่อนล้มละลายก็ล้มละลายตลอดชาติ เดี๋ยวนี้เขามีอายุความ เมื่อมีอายุความ ล้มละลายไปอาจจะห้าปีสิบปี หลังจากนั้นปรากฏว่า เขาก็ตั้งตัวได้ ทำดีได้ แล้วก็มีชื่อเสียงได้อีก แต่ว่าขอให้ดีตลอดไป อย่าให้ผิดพลาด อย่าให้ล้มละลายเป็นครั้งที่สอง ล้มครั้งที่สองอาจจะลุกไม่ขึ้น เราทำดีมาตลอด เมื่อเสียครั้งหนึ่ง คิดว่าเสียหายยับเยิน อาจจะเป็นเพียงอุปทาน ที่จริงเขาให้เสียตามสมควรแก่กรรม ถ้าเราตั้งหลักดี มีสติดี ทำดีต่อเถอะ รับรอง ลบความไม่ดีนั้นได้พอสมควรเลยทีเดียว